Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก๊อฟจะมาเช็คพลังงานนะคะ คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ ว่าเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ไพ่อยาก guideline แนวทางอะไรกับคุณบ้าง เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นค่าครูให้ก๊อฟเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ เพื่อที่ก๊อฟจะได้มีแรงกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะคะ อ่ะ มาดูพร้อมกันนะ ใบแรกหล่นมานะคะ ไพ่เดวิล สามดาบ 10 ดาบมาเลยนะคะ เปิดมาก็เดวิล 3 ดาบ 10 ดาบ เกิดอะไรกันขึ้น 5 เหรียญ 10 ไม้เท้า 8 ดาบ ทำไมมีแต่ดาบ 9 ดาบ เรียงกันมาเลยนะคะ Empress ไพ่เดท 5 ดาบ พลังงานแบบรุนแรงกันมากเลยนะ 5 ถ้วย ความสัมพันธ์คุณกำลังอยู่ในช่วงของการมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณเริ่มมีปัญหาหรือปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนกำลังเจอปัญหาอยู่ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่คุณเจ็บนะคะ คุณทุกข์ใจ คุณทรมานใจ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรักที่ค่อนข้าง toxic เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เจอกับความทุกข์ระทมตรมตรอมน่าดูเลยนะคะ ทั้งคุณและเขาตอนนี้นะ ก็รู้สึกว่าตัวเขาก็หนักไม่น้อยไปกว่าคุณเลยนะคะ เพราะเรามาถามถึงตัวเขาเนาะ ความรู้สึกของเขา สถานการณ์ความรักของคุณกับเขานะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในจุดที่มีปัญหากันอยู่ ยากเกินที่จะแก้ไข เกินที่จะเยียวยานะคะ บางคนเจอปัญหาที่ค่อนข้างหนักใหญ่หลวงเหมือนกันนะ 10 ดาบ 10 ไม้เท้า เหนื่อยใจ หนักใจ ท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากชีวิตเขา หรือบางคนเขาตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะ 5 ถ้วยคือความผิดหวัง เดท คือการจบการเลิกลานะคะ การออกกันไปจากชีวิตของกันและกัน หรือการมีปัญหากันอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งพลังงานเป็นไพ่ของการที่หันหลังให้กันนะคะ แต่ใจยังคงผูกติดกันอยู่นะคะ มีปัญหาก็จริง แต่เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่มันมีทั้งความโกรธ มีทั้งความแค้น มีทั้งความหลากหลายอารมณ์ บางคนก็มีทั้งความเกลียด เพราะโดนกระทำมาเยอะนะคะ แต่สิ่งที่พลังงานไพ่ออกมาวันนี้ ก็รู้สึกได้ว่าคนที่คุณถามถึงถ้าสถานการณ์ความรักของคุณเจอปัญหากันมานะคะ สะสมกันมาจากปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ ถึงขั้นที่คุณกับเขาตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์กัน หรือบางคนยังอยู่ในความสัมพันธ์นั่นแหละ บางคนแบกนะ แบกความสัมพันธ์นี้ไป พยายามประคับประคอง พยายามที่จะอดทน พยายามที่จะยื้อกันที่สุดอะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะไปกันต่อไม่ได้อยู่แล้วอะ ทั้งๆที่รู้ว่าปลายทางจุดจบ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะจบด้วยการเลิกลาหรือยุติความสัมพันธ์ พลังงาน random วันนี้ที่คุณมาเจอ ถ้าสถานการณ์คุณเป็นแบบนี้โอเคนะ คุณดูได้คุณไปต่อ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณ คุณก็เลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นก่อนนะคะ ที่ก๊อปลงไว้มีหลายคลิปเนาะ แต่สถานการณ์ตอนนี้ คนที่คุณถามถึงเขาอะ เหมือนเขากำลังทุกข์ระทม ถ้าเขาทำคุณเจ็บ ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า คนคนนี้เจ็บไม่น้อยกว่าคุณ เผลอๆเจ็บมากกว่าคุณด้วยซ้ำ เพราะคนที่เหมือนกับเขาทำอะไรลงไปแล้ว แล้วคนที่มาแบบคิดได้ทีหลังอะ รู้สึกว่ามันเจ็บปวดเนาะ กับสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไป แล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว บางคนน่ะ บางคนรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยเหลือเกิน ยังหาทางออกในความสัมพันธ์ไม่เจอน่ะ 8 ดาบ เครียดนะคะ นอนไม่หลับกินไม่ได้ บางคนไม่เป็นอันกินอันนอนเลยนะคะ เพราะมันมีในเรื่องของตัวแปรปัญหาต่างๆ นานับประการ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง Third Party รักสามเศร้าเราสามคน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่คนคนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาระหน้าที่เกี่ยวกับคุณแม่ คุณพ่อ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงก็ได้นะคะ หรือปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหนี้สินภาระที่ค่อนข้างที่จะหนัก แล้วสิ่งเหล่านี้มาเป็นปัญหาของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งปัญหาเรื่องใดก็ได้นะ ก็ไม่เฉพาะเจาะจงว่าปัญหานั้นมันจะต้องเป็นปัญหาอะไร แต่ที่แน่ๆคือคุณทั้งคู่ประสบปัญหาในความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ สิ่งที่ก๊อฟอยากจะบอกกับคุณให้คุณรับรู้ก็คือคนคนนี้เขากำลังเจ็บปวดนะคะ ทุกข์ทรมานใจไม่ได้น้อยไปกว่าคุณเลยนะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอด คุณโดนเขากระทำแบบเจ็บยับเยินมาเนี่ย ให้คุณรู้ไว้ด้วยว่าคนคนนี้เจ็บมากกว่าคุณค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเจ็บนะ ไม่ใช่เขาไม่เจ็บ ต่อให้ภาพลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม ความสัมพันธ์คุณตอนนี้มันกำลังเป็นจุดที่มันก้ำกึ่งนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันต่อดี ลืมกันก็ลืมกันไม่ได้นะคะ ยังคงผูกพันกัน แต่ว่าพลังงานมันเป็นความรักที่ผสมกับความทุกข์ เป็น toxic relationship นะคะ รักไปเจ็บไปรักไปทุกข์ไปแบกกันไปนะคะ ไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นยังไง ต่างคนต่างผิดหวัง ต่างคนต่างเสียใจ ต่างคนต่างรู้สึกว่า บางคนทิ้งกันไม่ได้ด้วยเรื่องพันธะภาระหน้าที่เรื่องลูก หรือภาระหนี้สินต่างๆ หรือ อาจจะเป็นหน้าตาทางสังคมที่ทำให้คุณทั้งคู่ยังคงต้องประคับประคองกันอยู่ หรืออาจจะมีในเรื่องของ อะไรบางอย่างที่คุณกับเขายังคงผูกติดกันอยู่ด้วยภาระบางสิ่งบางประการ หรือแม้แต่กระทั่งภาระหนี้สินความรับผิดชอบที่คุณมีร่วมกัน แล้วมันทำให้คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ แต่รู้ว่า ยิ่งรักกันยิ่งทุกข์ ยิ่งรักกันยิ่งเจ็บ สถานการณ์นี้นะคะ ถ้าเขากระทำกับคุณหรือคุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นแบบเนี้ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเจ็บกันทั้งคู่ ทรมานกันทั้งคู่ นะคะ แต่ก็ยังคงรักกันยังคงอยากที่จะไปต่อด้วยกัน เขาอยากให้คุณรู้นะคะว่า เขาก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัส ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าคุณเลย เขาไม่อยากให้คุณมองเขาแค่ภายนอก แต่จิตใจเขาตอนนี้มันบอบช้ำจนไม่รู้จะบอบช้ำยังไงแล้วอะ มันทรมานใจคือใจหนึ่งก็ไม่อยากเลิก ไม่อยากเสียคุณไป ใจหนึ่งก็พยายามที่จะยื้อ พยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะรั้ง ที่จะไปต่อด้วยกัน ต่างคนต่างยังคงมีบ่วงพันธนาการไม่ยอมปล่อยมือกัน แต่ก็เจ็บ นะคะ เจ็บเหลือเกิน คนคนนี้อยากให้คุณรับรู้เลยว่า เขาพยายามนะ เขาพยายามที่จะรั้งคุณ พยายามที่จะยื้อคุณ พยายามที่จะแบกความสัมพันธ์นี้ไป เพราะเขายังไม่พร้อมที่เขาจะจบกับคุณ เขายังไม่พร้อมที่เขาจะเลิกกับคุณ แต่เขายังหาทางออกไม่ได้เช่นเดียวกันว่าเขาจะแก้สถานการณ์แก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นตอนนี้ ทุกอย่างมันก็เลยดูแบบไพ่เปิดออกมาก็ หนักอกหนักใจทุกข์ใจกันเหลือเกิน บางคนทิ้งคุณให้ดูแลลูกตามลำพัง นะคะ บางคนเขาอาจจะ หายไปจากชีวิตคุณ หันหลังไปจากชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะคะ โดยที่ไม่มีการมาพูดมาบอกมาแบบเคลียร์ปัญหากันว่าปัญหามันคืออะไร นะคะ บางคนเลือกที่จะเงียบใส่กัน เลือกที่จะหันหลังไปจากกันเลย แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เดวิลก็คือการยังไม่ได้ลืมคุณนะคะ ยังยึดติด ยังผูกติด ถึงแม้ว่าคุณจะโกรธเกลียดเขา แต่คนคนนี้ก็ยังไม่ได้โกรธเกลียดคุณน่ะ ยังคงแบกคุณอยู่ ยังคงรู้สึกว่าคุณคือ The Empress ของเขา คุณก็ยังคงเป็นคนที่ เป็นหนึ่งในใจเขาในตอนนี้ที่เขายังไม่ได้สามารถที่จะแบบลืมเลือนคุณได้ แต่กำลังอยู่ในช่วงของการหาทางออกในความสัมพันธ์อยู่ นะคะ นี่คือพลังงานเปิดมาเป็นแบบนี้นะ ถ้าใช่ไปดูต่อนะคะ สถานการณ์ ในอนาคตนะคะ ข้างหน้าในระยะใกล้นี้ จะเป็นยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เรื่องราวความสัมพันธ์มันจะถูกแก้ไขไหม มันจะดีขึ้นไหม ไพ่6ดาบนะ 3ไม้เท้าค่ะ The Wheel นะคะ 9ดาบก็ยังมานะ High Priestess เนี่ย มันมีในเรื่องของความไม่ชัดเจน การปิดบังซ่อนเร้น หรือการมีบุคคลในความลับก็ได้ หรือคุณเป็นคนในความลับนะ ในบางคนนะ ในบางคนก็ได้ เพราะเปิดมามีทั้งไพ่ The Empress ด้วยเนาะ แล้วก็ High Priestess ก็มาเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ Knight ถือไม้เท้านะ Knight ถือเหรียญค่ะ เด็กถือถ้วย Strength นะคะ ไพ่10เหรียญนะ ใต้สำรับ Justice ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันมีในเรื่องของความถูกใจไม่ถูกต้องอยู่ตรงนี้ด้วย มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คนที่ใช่อ่ะ เหมือนเป็นคนที่ใช่ในวันที่ผิดก็มีนะคะ ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้นะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณก็คือ ถ้าคุณกับเขาหันหลังให้กันและกันไป หรือถ้าคุณและเขา move on กัน เลิกกัน หายไปจากชีวิตของกันและกัน หรืออยู่ในช่วงของการหันหลังให้กันแต่ยังคบกันอยู่ก็ตาม คนคนนี้เห็น6ดาบไหมคะ เขาจะมีการกลับมานะ การเดินทาง การกลับมาหา การกลับมาพูดคุย หรือการกลับมาหาทางออกกับคุณ แต่ณเวลานี้เหมือนทุกอย่าง ความยุติธรรมมันกำลังจะถูกเกิดขึ้นอ่ะ มันกำลังจะได้รับการแก้ไขอ่ะนะคะ ไพ่ Justice เห็นไหมคะว่ามีม่านตรงเนี้ย ที่ตอนแรกเขาอาจจะแบบเหมือนกับยังไม่เห็นคุณค่า ยังไม่มีทางแก้ไข ยังไม่รู้ผิดชอบชั่วดี หรือยังคิดไม่ได้ แต่ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะถูกแก้ไข ทุกอย่างมันกำลังจะถูกเปิดออก สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย ความยุติธรรมกำลังจะบังเกิด บางคนเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีลูกมีเต้ากับคุณนะคะ บางคนมีปัญหากันในเรื่องการฟ้องร้อง การหย่าร้าง การฟ้องกันเรื่องของการดูแลบุตร การรับอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าการจดทะเบียนรับรองบุตร หรืออะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับเต้าเนี่ยนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะไปทำผิดอะไรนะคะ ที่แบบไม่ได้ดูแลสนใจใยดีคุณก็ได้นะ หรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำผิดกับคุณ จนคุณอาจจะมีการถึงขั้นการเลิกลาฟ้องหย่าฟ้องอะไรกันอยู่ แต่สถานการณ์ตอนนี้จากที่ก๊อฟดูหน้าไพ่ในอนาคตนะ มันยังมีโอกาสอยู่นะ ถ้าคุณทั้งคู่ยังคงรักกัน และถ้าคุณทั้งคู่ยังคงต้องการกันและกัน ยังคงแบบให้อภัยกันได้อะ ก็มีเกณฑ์ที่คนคนนี้เขาจะมีการหันกลับมา มาคุยกับคุณ กลับมาทำข้อตกลงกับคุณ กลับมาปรึกษาหารือกัน หรือกลับมาแก้ไขในบางอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่คุณ และเขาว่าคุณจะสามารถที่จะ ปรึกษาหารือหาทางออกหาแนวทางร่วมกันได้หรือไม่ แต่หน้าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ด้วยเวลาด้วยโชคชะตาทุกอย่าง สิ่งที่คุณกำลังเครียดหรือสิ่งที่เขากำลังกังวล ต่างคนต่างทุกข์ต่างคนต่างเครียดต่างคนต่างเจ็บปวดกันทั้งคู่เนี่ย คุณก็เจ็บเขาก็เจ็บ นะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะถูกเปิดเผย ทุกอย่างมันกำลังจะมีการที่จะได้รับการแก้ไข แต่อยู่ที่ว่า มีใครคนใดคนหนึ่งยังไม่ยอมหรือไม่ ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เขากลับมา ถ้ายังคงมีอีโก้ ยังคงโกรธ ยังคงแค้น ยังคงฝังใจ ยังคงบางคนฝังใจมากเลยนะ บางคนแบบไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ โดนกันมาแบบ โดนกระทำมาอย่างแสนสาหัส บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ยอมแล้ว นะคะ ถึงขั้นบางคนเนี่ยอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายยังมีเลยนะ การฟ้องหย่ากันอยู่ ด้วยมือที่3เรื่องด้วยเรื่องราวอื่นๆ หรือการฟ้องค่าเลี้ยงดูกันอยู่ก็มี ในอนาคตเนี้ย จริงๆแล้วคุณจะสามารถที่ตกลงกันได้ ถึงแม้แต่บางคน ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในเรื่องของกระบวนการการฟ้องร้องหรือการหย่าอะไรก็ตามนะ คุณเป็นแฟนกัน แต่คุณมีปัญหากัน หรือคุณเป็นแฟนกัน แล้วคุณเลิกลากันไป เป็นครอบครัวกัน แล้วเลิกลากันไป มีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาตกลงปรงใจหรือหาแนวทางร่วมกันน่ะ ไพ่บอกว่าสถานการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นคือการกลับมา ขอโอกาส ขอโทษ หรือแม้แต่กระทั่งการกลับมา หาแบบเพื่อหยุดยุติข้อพิพาทอะไรต่างๆอ่ะในความสัมพันธ์ในความรักของคุณทั้งคู่อ่ะ คุณจะเจอทางออกกัน แต่อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับมันได้ไหมในทางออกนั้นๆที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณ หรือเขาจะพยายามกลับมาทำให้คุณน่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหม เท่านั้นเอง คุณจะฝืนใจไหม นะคะ เพราะ ระยะเวลาที่คุณ รอคอยมา รอคอยความชัดเจน รอคอยการแก้ไขปัญหา รอคอยความยุติธรรมทุกอย่าง มันถึงเวลาแล้วค่ะ ความเครียดทุกอย่างมันกำลัง จะคลี่คลายได้ มันกำลังจะได้รับการแก้ไข บางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันดูเป็นความลับในใจเขา หรือมันเป็นความลับที่เขาไม่เคยบอกกับคุณ มันอาจจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ แล้วมันจะมีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้มีการมาหันหน้าปรึกษาหารือกันอะแต่ให้ระวังอย่างเดียวเลยคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการใช้อารมณ์ การใช้อารมณ์อยู่เหนือความรู้สึก การใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล แล้วมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์คุณมันแย่ลงนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นไพ่บอกว่า ระงับสติอารมณ์ให้ดี ปล่อยวางใจและ หันหน้าคุยกันโดยสันติวิธีเนาะเนี่ยคือไพ่ของการคุยกันโดยสันติวิธีหาทางออกด้วยกันโดยการปราณีปรานอมก็ได้ แล้วความถูกต้องความยุติธรรมจะเกิดกับคุณ เพราะเขาเองเหมือนเขาก็อยากที่จะแก้ไขให้คุณ เหมือนเขาก็อยากที่จะยอมทำในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่าปัญหาของคุณและเขามันคือปัญหาเรื่องใด บางปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่เขาแก้ไขได้ในทันที บางปัญหาคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไข เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถที่จะรอได้ไหม เพราะมันเป็นไพ่ของการรอ รอการแก้ไข มันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จภายในระยะเวลาที่คุณต้องการหรือคาดหวังนะคะ แต่มีโอกาสสำเร็จไหม มี 10 เหรียญมานะคะ แต่กว่าที่จะสำเร็จคือต้องผ่านช่วงเวลา ผ่านการแก้ไข ผ่านระยะเวลาของการรอคอยนะคะ แล้วมันถึงจะมีโอกาสที่มันจะจบลงด้วยดีได้อะค่ะนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดในอนาคต ให้คุณระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์คำพูด ความไม่มีสติ ทั้งคุณและเขา มันจะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความเครียดกันอีกได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟขอขยายให้ดูอีกนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าไพ่มันยังเป็นบทสรุปที่ยังหาจุดลงตัวไม่ได้สักเท่าไหร่ เพราะมีคนคนหนึ่งที่ยังไม่ยอม มีคนคนหนึ่งที่ยังโกรธแค้นอยู่ ยังคงแบบไม่ยอมแบบ ยังไงก็ยังไม่อะ ยังคงมีอีโก้ มีความเป็นอัตตาตัวตนกันอยู่นะคะ แล้วถามว่าคนคนนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาทำผิดพลาด เขาจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ทำให้ทุกอย่างที่คุณประสบพบเจอกันอยู่ดีขึ้นได้จริงๆไหม ควีนถือดาบ ไพ่มาเหมือนเดิม Wheel of Fortune 7ไม้เท้านะคะ เขาก็จะพยายามน่าดูเลยนะเนี่ย ไพ่ไนท์ถือเหรียญ Strength เนี่ย มีคนไม่ยอมลดลาวาศอกแบบว่า 5ถ้วยอ่ะ มีคนไม่ยอมอยู่นะคะ มีใครคนหนึ่งที่รู้สึกโกรธมาก เจ็บมาก โกรธมาก แค้นมาก ทุกข์มาก อะไรประมาณนี้ แล้วมันทำให้แทนที่มันจะดีขึ้นโดยเร็วมันกลายเป็นมันดีขึ้นช้า แต่ว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จเห็นไหม มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมารักกัน 2ถ้วยมา ควีนถือเหรียญ แต่คุณก็พยายามที่จะหันหลังให้กันเนาะ ทั้งๆที่รักกัน แต่มันเป็นไพ่ของการขอโอกาสนะ เป็นไพ่ของการที่ The Empress ถ้าคุณหันหน้าเปิดใจคุยกันนะ แน่นอนว่าท้ายที่สุดอะ คุณยังมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาขอโทษขอโพยหาทางออกร่วมกัน กลับมาเป็นคนรักที่ดีต่อกัน กลับมาเป็นแฟนกัน กลับมาเป็นพ่อและแม่ของลูกนะคะ กลับมาเป็นสามีภรรยา หรือบางคนนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงกับเขาหรือไม่ หรือคุณจะเปิดใจคุยกับเขา เพราะคนคนนี้เดี๋ยวเขาจะพยายามเข้าหาคุณ เพราะเขาเจ็บขั้นสุดเหมือนกันนะ เขาก็บางทีเขาก็หาทางออกในความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่ด้วยความที่ว่าเขาก็ยังรักคุณน่ะ ด้วยความที่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ และเขายังไม่สามารถที่จะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปได้ นะคะ เขาจึงอยากที่จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกับคุณ หรือมีโอกาสที่จะได้กลับมาเยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันน่ะ เขาจะพยายามที่จะเปิดใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากให้คุณเปิดใจต้อนรับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้หาแนวทางร่วมกันในความสัมพันธ์เนี้ย แต่เขาต้องได้รับการให้อภัยจากคุณ เขาต้องได้รับโอกาสจากคุณก่อน คนคนนี้เขารู้สึกแบบนั้น เพราะถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขา ความสัมพันธ์คุณมันก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีได้ เหมือนกับว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังนึกออกไหม เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาผิดหวัง เขาเสียใจนะคะ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดน่าดูเลยอะนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใด คนคนนี้เขาก็เจ็บไม่น้อยไปกว่าคุณ แล้วยิ่งในวันเวลาที่คุณกับเขาเลิกกันแล้ว หายกันไปแล้ว เฟดตัวออกมาแล้ว หรือไม่เข้าใจกันในช่วงระยะเวลาเนี้ย เวลาที่คุณทั้งคู่นะคะ เสมือนกับว่าความรู้สึกมันเริ่มลดน้อยถอยลงไปอะ มันทำให้คนคนนี้ยิ่งทรมานใจ เพราะเขากำลังรู้สึกว่าจะสูญเสียคุณไปอะ มันเลยทำให้เขาอยากที่จะลองแก้ไขดูกันก่อนไหม เราลองมาหันหน้าคุยกันก่อนไหม เราลองมาปรึกษาหารือกันก่อนไหม เผื่อว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณและเขายังพอที่จะกลับมาเป็นคนรักกันได้ คือเขายังไม่หยุดที่จะพยายาม เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่า คุณจะยินยอมพร้อมใจที่จะเดินหน้าไปต่อกับเขาหรือไม่ คุณจะให้โอกาสเขาได้อีกหรือไม่เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละที่มันสำคัญ เหมือนคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาสำนึกได้ว่าเขาทำผิดกับคุณไว้มากมายก่ายกองเหลือเกินเนาะ แล้วมันทำให้ตัวเขาเองอ่ะเขาก็เจ็บ เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไป กำลังจะสูญเสียคนอันเป็นที่รัก คุณอันเป็นที่รักไป กำลังจะสูญเสียครอบครัว กำลังจะสูญเสียความรักที่คุณกับเขาเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าใจหายเหมือนกันเนาะ แล้วทำให้เขาคิดมากมากๆเลย เลยเป็นที่มาของการที่เขาอยากจะพยายามกลับมาหาคุณ อยากให้คุณให้โอกาสในการที่จะกลับมารักกัน เปิดใจคุยกัน อย่าหันหลังให้เขาได้ไหม เขาอยากจะกลับมาดูแล support คุณ ช่วยเหลือคุณนะคะ เป็นคนที่รักคุณน่ะ คือจริงๆแล้วคนคนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนอะ แต่ใจลึกๆเลย เบื้องลึกของเขาเลยอะ เขายังคงมีความรักที่จริงจังมั่นคงต่อคุณนะ คือมันเป็นหน้าไพ่ที่เขาไม่ได้หมดรักคุณนะคะ มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ยังรักมากมายเหลือเกิน แต่ว่ามันมีอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาอยู่ ที่เขายังหาทางออกไม่เจอ แต่ในอนาคตนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าถ้าคุณเปิดใจให้เขาได้เข้ามาในชีวิตคุณ แน่นอนแหละ บางคนอาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก แต่เขาก็พร้อมที่เขาจะแก้ไข นะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันมีโอกาสที่เขากับคุณจะได้กลับมารักกัน แต่ต้องใช้เวลาในการเคลียร์ตัวเอง หรือการที่จะต้องปรับตัวปรับใจระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นบทสรุปความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเรื่องราวนี้เนี่ย มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้กลับมารักกันก็จริง แต่สิ่งสำคัญคือคุณทั้งคู่ต้องกล้าที่จะเปิดใจคุยกันน่ะ ต้องลดอีโก้ลง ลดความเป็นอัตตาตัวตนลง ลดความโกรธ ความเครียดแค้น บางคนรู้สึกฝังใจเนาะ บางคนยังปล่อยวางไม่ได้ ยังปลงสติไม่ได้นะคะ ก็ต้องปล่อยวางทุกเรื่องราว และมาหาทางออกร่วมกัน ความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะกลับมาดีดังเดิมได้นะคะ คือไพ่เนี่ยเขา guideline มาประมาณเนี้ย คนคนนี้นะคะ ผิดหวังค่ะ เสียใจนะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆอย่าง เขาก็เจ็บเหมือนกัน และนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารให้คุณรู้นะคะ ในวันนี้นะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle กันค่ะว่าไพ่อยากที่จะบอกหรือแนะนำอะไรคุณ guideline อะไรคุณนะคะ มาดูพร้อมกันนะหล่นมานะคะ Ground yourself นะคะ Chill ask เนี่ยบางคนมีการแบบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ Clean and detox จากหน้าไพ่ตอนเนี้ย คือจริงๆแล้วอะไพ่บอกให้คุณเหมือนกับอย่าหวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้นน่ะ ขอให้คุณจงมั่นคง ขอให้คุณจงอยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเอง แล้วขอให้มั่นคงทางอารมณ์ทางจิตใจอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่ดีหรืออะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอย่างหนักอะค่ะ ให้คุณล้างจิตล้างใจล้างพลังงานเหล่านั้นน่ะ ก็เหมือนกับการทำความสะอาดจิตใจอะนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ ทำให้ทุกอย่างมันเหมือนการดีท็อกอะ ดีท็อกจิตใจ ดีท็อกร่างกายอะไรประมาณเนี้ย เคลียร์ให้จิตใจคุณมันมีแต่ความสว่าง กระจ่างความสดใสนะคะ ตอนนี้รู้สึกได้ว่าคนคนนั้นเขาเองเขาก็พยายามวิงวอนขอพรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เนาะ อยากจะให้มันกลับมาดีดังเดิม หรือตัวคุณก็ตามแต่ มีใครหลายๆคนพยายามที่จะเฝ้าถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวคุณ หรือการวิงวอนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้เขากลับมาดูดำดูดีคุณ หรืออยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ บางคนเนี่ยมีในเรื่องของการมีบุตรด้วยกัน การมีลูกด้วยกันที่เป็นโซ่ทองคล้องใจระหว่างคุณและเขา คือยังไงก็ตามแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันยังคงมีโอกาส นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเรียนรู้กัน หรือกลับมาแก้ไขซึ่งกันและกัน แต่คุณทั้งคู่ต่างคนต่างอาจจะต้องเคลียร์จิตใจ เคลียร์พลังงานอะไรที่มันลบๆนะคะ แล้วพาตัวเองไปอยู่กับความสุขความสบายใจก่อนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะตอนนี้สถานการณ์หลายๆคู่หลายๆคนเหมือนกับว่า ต่อให้คุณกลับมาในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าใจคุณใจเขา หรือปัญหานั้นมันยังคงคาราคาซังอยู่ มันก็อาจจะนำพามาซึ่งปัญหาระหว่างคุณทั้งคู่โดยเหมือนเดิมอะ โดยที่ทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเนี้ย นะคะ ก็เหมือนกับการที่คุณพาตัวเองไปอยู่ในทุ่งดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยแหละ พาตัวเองไปอยู่กับความสุข ทำให้ตัวเองมีจิตใจที่มั่นคงแข็งแกร่ง มีความแบบรู้สึกว่าโอเค จะไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้นที่มากระทบจิตใจของคุณน่ะ นะคะ คือการที่คุณจะต้องเหมือนกับกลับมาดูแลทนุถนอมความรู้สึกตัวเองก่อนในช่วงเวลานี้นะ เพราะบางคนเจ็บหนัก บางคนนี่ทุกข์กันมาแบบแสนสาหัสจริงๆ โดนกันมาเยอะจริงๆ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเอง เคลียร์จิตใจตัวเอง แล้วรอเวลา นะคะ ในการที่คนคนนี้ เขาจะกลับมาคุยอะไร จะกลับมาแก้ไขแบบไหน คุณก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เหมือนการที่คุณเหมือนกับบางครั้งอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อย คือการทำตัวให้เหมือนกับเด็กๆอ่ะ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งบางอย่าง การเป็นเด็กคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรประมาณนี้นะ คือการทำตัวแบบสบายๆไป ทำตัวไม่ต้องคิดอะไรที่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่ต้องเก็บมาคิดในทุกๆเรื่อง เพราะสถานการณ์ทุกอย่างมันสามารถที่มันจะกลับมาเป็นรูปแบบที่สวยงามกว่าเดิมได้ แต่ทุกอย่างมันจะสวยงามกว่าเดิมได้ ก็ต่อเมื่อทั้งคุณและเขาต่างคนต่างเคลียร์ energy อะไรที่มันเป็นเชิงลบหรือลบล้างภาพความทรงจำอะไรที่มันเก่าๆในอดีตที่เคยทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันให้ได้ก่อน แล้วเมื่อวันเวลาที่กลับมา สิ่งที่คุณร้องขอขอพรวิงวอนเฝ้าถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ คุณจะได้รับคำตอบนั้นแน่นอน คุณจะได้รู้ว่าผลบทสรุปมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้เหมือนคุณต้องหันเหทิศทางตัวเองอะ กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน หันหลังให้กับความทุกข์ หันหลังให้กับความโศกเศร้าโศกาอาดูรอะไรก็ตาม แล้วกลับมาอยู่กับความสุขกับตัวเอง แล้วเมื่อถึงเวลาสิ่งเหล่านั้นน่ะ ที่ก๊อฟอธิบายไปทั้งหมดทั้งมวล มันจะสามารถที่จะกลับมาเป็นสองถ้วย คือการกลับมารักกันมีความสุขกันได้ ถ้าคุณทั้งคู่ต่างเรียนรู้ในการให้อภัยซึ่งกันและกัน ต่างเรียนรู้ว่าโอเคนะ เราจะไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา เราพร้อมที่เราจะนับหนึ่งกันใหม่หรือเดินหน้ากันใหม่ มันก็สามารถที่จะมาเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้ในท้ายที่สุด นะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ คนสองคนด้วยนะ ดูไพ่เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะคะอ่ะ มาดูข้อความ เขาอยากบอกอะไร ความรักของเราฉันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน ถึงจะเป็นไปได้ ความเงียบที่ดังที่สุดคือความเจ็บปวดใจ แต่พูดไม่ได้นะ เห็นไหม เขาเจ็บปวดเหมือนกันค่ะ คุณเจ็บเขาก็เจ็บมากกว่าคุณนะคะ ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขาแต่ใจฉันยังคิดถึงคุณ บางคนเป็นในเรื่องของ third party นะคะ ฉันต้องการประสบความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตก่อน บางคนก็เป็นในเรื่องของความไม่พร้อมนะ ที่ก๊อฟอธิบายไปในตอนแรกนะคะ ต่างคนต่างคู่ต่างบริบทนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องจำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็รับแต่ข้อความคุณไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันอยากให้มีปาฏิหาริย์ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็น มันตรงข้ามกับความรู้สึกภายในใจส่วนลึกของฉัน ฉันเครียด ท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจหลาย ๆ อย่างในชีวิต ฉันไม่เคยลืมความฝันความหวังระหว่างเราสองคน ขอโทษที่ทำให้ความรักครั้งนี้อยู่ในความลับ บางคนก็อยู่ในสถานการณ์เป็นคนในความลับของเขา แล้วเขาติดคอมมิตเมนต์ก็มีนะ ฉันอยากให้คุณเป็นฝ่ายง้อฉันบ้าง บางทีฉันก็เหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายง้อคุณ ไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร เราต่างพยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ และประโยคสุดท้าย อันนี้ละกัน ฉันหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้นะคะ พลังงานนะ ก็บางคำบางประโยคก็อาจจะเป็นของคุณ บางประโยคก็อาจจะเป็นของคนอื่น ก็แล้วแต่นะ เพราะว่า random แน่นอนว่าย่อมมีหลาย ๆ สถานะหลาย ๆ บริบทที่เข้ามาดูกันนะคะ รับแต่ข้อความที่เป็นของคุณไปเท่านั้นนะ อะไรที่ทำให้ทุกข์ อะไรที่ทำให้เครียดทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ